สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะครับ กับช่องลุงประคองcampervan ผมเอ็กซ์ครับ ต่อเนื่องจาก อี พี ก่อนหน้าครับ เราได้ไปเที่ยวกันยังที่ไร่ฝนเทียมครับ ครับสำหรับ อี พี นี้ผมและลุงประคองจะเดินทางไปกับพี่ๆลุยไปล่ะ เราจะไปเที่ยวกันที่เขายายเที่ยงครับ ซึ่งก่อนหน้าเราวางแผนไว้ว่าจะไปที่ที่ไร่ ยู เอฟ โอ ครับ แต่ว่าด้วยความไม่สะดวกในหลายๆด้านครับ ก็เพราะว่าทริปเรามานี่เราไม่ได้แค่มาแค่เฉพาะผู้ชายครับ แล้วก็มาจะมีพี่ผู้หญิงแล้วก็มีเด็กๆมาด้วยครับ ก็ทำให้การที่เราจะไปไร่ ยู เอฟ โอ เนี่ยจะค่อนข้างยากในเรื่องของการเข้าห้องน้ำครับ ก็เลยมีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อย แล้วก็จะไปกันที่เขายายเที่ยงครับ เนินเขาและกังหันลมที่เพื่อนๆได้เห็นก็น่าจะเป็นทางฝั่งปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนถนนเส้นที่ผมวิ่งอยู่นี่ก็จะเป็นทางฝั่งสระบุรีครับ มาถึงเซเว่นแล้วก็จอดแวะพักซื้อเสบียงกันครับ แล้วก็จะมีพี่ท่านหนึ่งที่ขับ อี ยี่สิบสี่ ครับ เขาก็มีอุบัติเหตุเรื่องแบตเตอรี่แล้วก็แหลกมอเตอร์ไซค์ครับ พี่เขาก็เลยแวะเข้าไปซ่อมแซมที่อู่ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะตามไปเจอเรากันที่เขายายเที่ยงกันอีกครั้งหนึ่งครับ ผมอยากจะแอบบอกเพื่อนๆนิดนึงครับ เส้นทางจากไร่ฝนเทียมจะไปยังเขายายเที่ยงครับ เส้นทางที่ผมวิ่งมาเนี่ยครับ เป็นเส้นทางที่สวยมากๆเลยครับ แล้วผมก็ไม่ได้เคยวิ่งมาทางนี้ แล้วก็เป็นทางเขาเรียกว่าถนนเส้นรองที่มีวิวค่อนข้างสวยมากๆครับ ก็ขับตามพี่ๆเข้ามามาเรื่อยๆครับ แล้วก็เมื่อสักครู่เราก็ได้แวะปั๊มปตทครับ เติมน้ำมันแล้วก็เติมลมยาง รวมไปถึงท่านใดที่ทานกาแฟก็จะแวะซื้อกาแฟกันนะครับ นี่เราก็จะมาถึงกันบริเวณทางขึ้นเขายายเที่ยงครับ แต่ว่าเราไม่ขึ้นเส้นทางปกตินะครับ พี่ๆเขาก็คือสายลุยใช่ไหมฮะ เขาก็ต้องขึ้นทางที่เป็นทางที่ลำบากนะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างโหดนิดนึงฮะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เราแวะเข้ามาผิดเส้นทางนึงแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปเพื่อที่จะเข้าไปยังเส้นทางที่จะขึ้นไปยังเขายายเที่ยงกันอีกเส้นทางหนึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอวางของก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเอ็กดูทางก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราโทรกลับ
แล้วก็เลี้ยวออกมาจากตรงนี้แล้วก็ไปเส้นทางที่ถูกต้องครับ ก็จะมีป้ายบอกไปว่าสถานีโทรทัศน์กองทัพบกครับ ขึ้นไปอีกสี่กิโลครับ เราก็จะขึ้นกันทางเส้นทางนี้ครับ ซึ่งผมเป็นคนโคราชโดยแท้นะฮะ ผมก็ไม่ทราบเลยครับว่ามีเส้นทางนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าพี่บัดดี้เขาโบกโบกบอกให้เราแอบนะฮะ สาเหตุเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ผมไม่มีวอครับ ผมไม่ได้เอาวอมาด้วย ผมก็เลยไม่รู้ว่าเวลาที่เขาพูดคุยกันนะครับ บอกเส้นทางบอกอะไรกันนี่ผมไม่ทราบเลยครับว่าจะต้องไปเส้นทางไหนอะไรไง เพราะด้วยความที่ว่าผมเตรียมตัวมาไม่ไม่พร้อมฮะ เตรียมตัวมาไม่ดี แล้วก็เลยมีหน้าที่แค่ขับตามพี่ๆเข้าไปครับ แล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการขับรถ แล้วก็สังเกตสัญญาณมือสัญญาณไฟที่พี่ๆเขาส่งไว้ให้กับเรานะฮะ เราก็จะได้ทราบว่าพี่เขาไปกันเส้นทางไหนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราดันเนินกันมาสุดๆแล้วครับ ก็จะมาจบกันอยู่ที่เส้นทางตรงนี้ครับ มารวมตัวกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เราลากยาวดันเนินกันเกียร์สองเกียร์สามมากันยาวๆเลยครับ ประมาณสัก สามสี่นาทีครับ ยาวเลยฮะ ก็มาจอดพักแล้วก็มาจอดเรียงเช็คกันว่าแบบเออโอเคไหมรถมีปัญหาอะไรไหมครับ แล้วก็มุ่งหน้ากันไปต่อสู่เขายายเที่ยงกันเลยครับ
สบายไม่ขึ้นผมจะทางลำบากกัน ก็สวยวิวก็มุมก็สวย
เส้นทางที่เราขึ้นมาน่าจะเป็นเส้นทางอีกทางฝั่งหนึ่งของทางขึ้นเขายายเที่ยงนะครับ ก็อาจจะเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางเก่า หรือว่าเป็นเส้นทางที่เขาเรียกว่าชาวบ้านเขารู้กันอยู่แล้ว หรือว่าเป็นพี่ๆที่เขาชอบขับรถท่องเที่ยวฮะ เขาอาจจะทราบ ส่วนเราสำหรับเส้นทางนี้ที่จะขึ้นเขายายเที่ยงนี่ผมไม่ทราบเลยครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากไปท่องเที่ยวตามสไตล์พี่ๆเขา แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวแบบขับรถลุยๆหน่อยนึง เอนดูโรหน่อยๆฮะ ก็มาเส้นทางนี้ได้ครับขับรถชิลๆสนุกๆดีครับ แล้วก็เห็นภาพบรรยากาศของเขายายเที่ยงในมุมที่แตกต่างออกไปครับ สำหรับเขายายเที่ยงนี่ผมเคยขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ทำคลิปของลุงประคองcampervan เป็นคลิปคลิปแรกเลยนะครับ แล้วสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าช่วงที่ผมทำคลิปคลิปแรกกับคลิปเนี้ยครับ ผมทำคลิปแรกอยู่วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมครับ
ไม่เป็นไรค่ะเอ็กไปเลย
ส่วนวันที่เราไปเที่ยว กันในวันนี้ก็จะเป็นวันที่สองสิงหาครับ ซึ่งมันใกล้เคียงกันมากๆครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าเหมือนกับว่าครบรอบฉลองครบรอบหนึ่งปีของช่องลุงประคองกันเลยทีเดียวครับ เราก็เลยไม่ได้ไปถ่ายภาพบรรยากาศของบริเวณพื้นที่ท่องเที่ยวของเขายายเที่ยงครับ เราก็มาถึงแล้วก็มานั่งทานอาหาร แล้วก็นั่งพูดคุยกันนั่งเล่นกันครับ ก็ไม่ได้ไปถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากรับชมคลิปบริเวณเขาเรียกว่าจุดท่องเที่ยวของเขายายเที่ยงก็สามารถกลับไปดูในช่องของลุงประคองcampervan กันได้นะครับ เป็น อี พี แรกของเราเลยครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปรับชมกันได้นะครับ หลังจากที่เราลงมาจาก ข้างบนเขายายเที่ยงครับ แล้วก็จะมุ่งหน้ากันไปที่ไร่อุไรชาครับ ก็เป็นสถานที่แรกเหมือนกันครับสำหรับสถานที่แคมป์แล้วก็ คลิปแรกของการที่ทำช่องลุงประคองcampervan ครับ
ว้าว
เอ
สวยน่าเล่นอ่ะ
น่าจะเป็นรถพวกเอง
ไม่เขามีสตาฟด้วย
ตลอดเส้นทางครับ จุดจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ลาดชันที่สุดนะครับสำหรับการที่จะเดินทางไปเที่ยวลานแคมป์ต่างๆของเขายายเที่ยงครับ ไร่ เอส เอส บี ไร่อุไรชา หรือว่าไร่ทอร์นาโดก็จะต้องผ่านเนินลาดชันตรงนี้นะครับ ก็ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้แล้วก็ถือว่าฉลุยแล้วครับ ก็ไม่มีจุดตรงไหนที่จะเดินทางลำบากแล้วครับ ก็เช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราเดินทางหรือว่าขึ้นมาจากทางที่ลาดชันหรือทางที่ค่อนข้างลำบากครับ เราก็จะต้องจอดรอกันเพื่อที่จะรวมตัวแล้วก็เดินทางไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าระยะห่างระหว่างคันแรกกับคันสุดท้ายเนี่ยมันห่างไกลกันแค่ไหนครับ ก็เลยจะต้องเป็นที่จะต้องจอดรอกันเพื่อที่จะเดินทางกันไปต่อนะครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไร่อุราชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ต่างคนต่างเซตแคมป์เป็นของพื้นที่ของตัวเองนะครับ แล้วก็เตรียมตัวทำกับข้าวทำอาหารทานกันตอนเย็นครับ ก็อย่างที่ผมแพนมาให้ดูก่อนหน้านะครับ ก็จะเพื่อนๆก็จะพี่ๆเขาก็จะจอดรถตามมุมตามอะไรเขาเรียกว่ามุมที่ตัวเองต้องการและที่ชอบนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นวิวด้านหลังนะครับ ที่เป็น เขาเรียกว่าจุดขายของที่นี่ครับนี่ ไร่อุรชานี่ผมเคยมากันแล้วกับคุณอุ้มครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อประมาณปีหนึ่งพอดีครับ เป็นคลิปคลิปแรกที่เราทำคลิปของลุงประคองเลยครับ เราลงคลิปคลิปแรกในช่องลุงประคองเราคือที่เนี่ยครับไร่อุไรชา แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเลย แต่ว่าสิ่งที่พิเศษก็คือว่าเราได้ออกมาร่วมทริปกับพี่ๆลุยปะลาครับ ก็น่าจะสนุกดีครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เราก็ไปที่ไร่ฝนเทียมกันก็สนุกมากๆครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะสนุกกันอีกหนึ่งคืนครับ ยังไงเดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับวันนี้ รับรองสนุกแน่นอนครับ อัตราค่าบริการของไร่อุไรชานะครับ อยู่ที่อัตราต่อคนต่อคืนอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ ก็มีห้องน้ำให้ใช้พอเพียงครับ จุดลานกางเต็นท์ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรครับ ในการที่จะจอดรถหรือว่ากางเต็นท์กางแคมป์กันนะครับ ส่วนอาหารการกินขอบอกนิดนึงครับ ที่นี่เขาเป็นคนมุสลิมนะครับ ส่วนพวกหมูพวกอะไรอุปกรณ์ต่างๆนี่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเราทานแต่เราก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเราต้องการยืมอุปกรณ์ของเขานี่ก็ต้อง save แล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าซื้อได้ก็ซื้อเลยครับ อย่างเช่นพวกตะแกรงเหล็ก ส่วนน้ำแข็งที่นี่ให้บริการตักได้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เราก็เอามาทานแค่เฉพาะสำหรับที่เราทานนะครับ ถ้าหมดก็สามารถไปตักเติมใหม่ได้นะครับ
ดูซิจะเข้ามาปะ
นี่เอ้ย
แล้วตัวที่สอง อันนี้ตัวเมียหรือเปล่า
ครับผมโอ้ในที่สุดก็ได้สติกเกอร์แล้วนะครับ รถแคมป์ทุกแนว มาร่วมกันตรงนี้นะครับ
มาลงกันตรงนี้นะครับนี่
คือไม่ต้องรอให้พี่เขาส่งไปรษณีย์มาให้ครับ
อ่า
ผมมาถึงที่เลยให้มาติดถึงที่นะครับ
ครับผมติดเลยครับนี่
นี่
ติดติดเลยนะ
ติดเลยครับ
ติดเลยครับ
จับเวลานะครับตอนนี้หกโมงยี่สิบ หุงข้าวสามสิบนาทีก็จะเป็นหกโมงห้าสิบก็ข้าวก็จะสุกพอดีครับแต่ว่าสิบห้านาทีแรกเร่งไฟแล้วก็ เขาเรียกว่าตอนพอสิบห้านาทีหลังก็จะผ่อนไฟมาประมาณกลางถึงอ่อนนะครับ เราก็จะได้ทานมาลองดูครับ ว่าข้าววันนี้เราจะหน้าตาเป็นยังไงจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ นี่ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคุณนุ่มเขาจะเป็นคนรังสรรค์เมนูนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาทำอะไรให้เราทานนะครับโอเค เมนูวันนี้ครับคุณนุ่มเขารังสรรค์เป็นกะหล่ำชุบแป้งทอดนะครับ แล้วก็พี่ป๊อปนะครับพี่ป๊อปใจดีเอาต้มยำไก่มาให้ฮะแล้วก็มีพี่ที่อยู่บุรีรัมย์ครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะเป็น กะหล่ำชุบแป้งทอดแล้วก็ทอดไข่เจียวแหนมครับง่ายๆแล้วก็อาจจะเป็นกะหล่ำทอดน้ำปลาครับวันนี้เมนูของเรา ครับผมเมนูเย็นนี้ของเรานะครับก็จะมีส้มตำที่พี่เขามาฝากนะครับแล้วก็นี่คุณอุ้มเขาทอดกะหล่ำชุบแป้งทอดครับอันนี้พี่ป๊อปเขาเอามาฝากนะครับเป็นต้มยำไก่ ไข่เจียวแล้วก็ปลาร้าบองครับวันนี้ น่าจะอร่อยน่าดูครับผมแอบกินไปแล้วคำนึงอร่อยจริงๆครับ มาทานอาหารกันนะครับ สวัสดียามเช้าที่ไร่อุไรชานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสี่สิบนะครับ หลายๆท่านเขาก็ได้ตื่นมาแล้วเรียบร้อย ก็มาชื่นชมบรรยากาศยามเช้ากันนะครับ ก็เป็นไปตามอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ เพราะว่าการที่เรามาเที่ยวกันครั้งที่แล้วเราก็ได้เจอหมอกครับ ทริปนี้ก็ได้เจอหมอกเช่นเคยครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตอนประมาณสักห้าทุ่มกว่าฝนได้ตกลงมาครับ แต่ว่าไม่ได้ตกที่ไร่อุไรชาหรือบนเขายายเที่ยงนี่แรงมากครับ แต่จะตกทางอื่นแล้วก็ทำให้ที่นี่ได้รับอานิสงส์จากการที่มีหมอกนะฮะ ก็ได้ทำให้เราได้นอนแล้วก็ชมหมอกกันในยามเช้าในวันนี้ครับ เราก็ได้เดินเก็บภาพบรรยากาศสักพักหนึ่งครับ เราก็ได้ไปทำธุระส่วนตัวไปอาบน้ำอาบท่า แล้วก็เตรียมตัวทานอาหารเพื่อที่จะเดินทางกันไปต่อในวันนี้ครับ ก็อาหารที่เรากินกันก็คือกินง่ายๆครับ ผมกับคุณอุ้มก็เลยไปซื้อมาม่าจากที่ร้านด้วยความที่เขาเป็นมุสลิมครับ อย่างที่ผมบอกก็จะเป็นมาม่ารสชาติที่แตกต่างจากการที่เราทานมาม่าจากปกติทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นมาม่าที่มีเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ฮาลาลนะฮะ ก็จะเป็นต้มยำข้นกับ ต้มโค้งครับเป็นรสชาติที่เราไม่เคยคุ้นเคยครับ แต่ว่าชิมแล้วอร่อยครับ ผมกับคุณอุ้มก็คุยกันแล้วครับว่าเดี๋ยวจะไปหาซื้อมาไว้ทานนะครับ เพราะว่ารสชาติติดปากมากครับ แล้วก็เป็นรสชาติที่ไม่ค่อยคุ้นเคยครับ
ใช่ใช่นั่นแหละครับ
หลังจากที่เราทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ออกเดินทางมุ่งหน้ากันไปยังวังน้ำเขียวครับ แผนที่เราจะไปก็คือเราปักหมุดไว้ว่าจะไปกันที่เขาแผงม้าจังหวัดนครราชสีมาครับ อำเภอวังน้ำเขียว เพื่อนๆได้ยินอะไรไหมครับผมมีวอใช้แล้วครับ ก็ต้องขอบคุณลุงทองมากๆนะครับ ที่ให้ผมยืมวอมาใช้งานนะฮะ ก็ทำให้เราได้รู้ว่าในแต่ละวันเขาเรียกการเดินทางของเราในแต่ละวันนะฮะ เขาได้พูดคุยอะไรกันบ้าง สนุกสนานกันแค่ไหนนะครับ บอกเส้นทางกันยังไง ก็นั่นแหละครับ ขอบคุณลุงทองมากๆที่ทำให้ผมได้สนุกร่วมไปกับเพื่อนๆกันอีกหนึ่งครั้งครับ เพราะจากก่อนหน้านี้คือผมเดินทางโดยที่ผมไม่มีอะไรเลยฮะ คือไม่มีวอด้วย แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าพี่ๆเขาคุยอะไรกันในระหว่างการเดินทางครับ หลังจากที่ได้ดูพี่ๆเขาเล่นวอกันก็สนุกมากๆครับ ก็เลยคิดไว้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีโอกาสในการที่จะไปซื้อเพื่อที่จะเอามาใช้งานในการมาร่วมทริปกับพี่ๆเขาในครั้งต่อไปครับ ก็เช่นเคยครับ อย่างที่ผมแอบบอกเพื่อนๆมาก่อนหน้าครับ ทีมงานลุยปะล่ะนี้เขาจะไม่ไปเส้นทางธรรมดานะครับ ในการที่เราจะไปเขาแผงม้านี่ มันก็จะมีเส้นทางที่เป็นเส้นทางหลักในการที่เราจะขึ้นไปยังเขาแผงม้าได้ใช่ไหมครับ ก็เราไม่ขึ้นทางธรรมดาครับ เราจะขึ้นทางที่เป็นทางที่ไม่ธรรมดา ก็อย่างเช่นเส้นทางนี้ครับ ก็รอดูชมคลิปนะครับว่าคลิปวันนี้ผมแอบบอกเพื่อนเลยว่าสนุกมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับ ผมด้วยความที่ว่าไม่เคยออกมาลุยแบบนี้สักครั้ง แต่ว่าได้เห็นจากช่องพี่ๆเขานะครับ ในการที่ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ แล้วการได้ที่ไปลุยต่างๆฮะ แล้วก็มาลงมาชม reaction แล้วก็การขับรถของเราแล้วก็ของพี่ๆเขาศักยภาพของรถเราเป็นยังไง รอติดตามรับชมต่อจากนี้ได้เลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลย ลุงประคองลองลุยกับทีมงานลุยปะล่ะ สนุกแน่ๆครับเพื่อนๆ
เอาเผื่อได้เอา สู้สู้สู้เอาเอา เย้ เออ เออ เออได้ได้ เออ
อืม
นี่ต้องต้องชะลอนะ
ไล่ไปเชียร์ดู ช้าๆนี่แหละ
Oh my god
อืม อืม เนี่ย
หนูหนูปิดตา
โอ้ดุดันจริงเลย โอ้โห
ต้นไม้เขาปลูก
ดอกยางนี้ดอกยางนี้โอ้
โอ้แน่นอน เออ <laughs> ควันขโมง
โอ้แค่วันนี้อะไรบ้าง ประตูประตู เยี่ยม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 
หลังจากที่เราออกมาจากจุดเมื่อสักครู่ครับ ก็ย้อนกลับมาทางเส้นทางเดิมครับเสียดายครับพอดีลงไปข้างล่างปุ๊บเส้นทางมันขาดครับอีก ห้าสิบ เมตร ก็สามารถไปยังเส้นทางปกติได้แล้วครับ แต่ว่าถนนมันขาดมันไม่สามารถที่จะขับไป ไปได้ครับ ก็เลยทำให้เราต้องย้อนสอนแล้วก็กลับมายังเส้นทางเดิมครับ แล้วก็เดินทางไปยังเส้นทางหลักปกตินะครับ ที่เราจะไปกันที่เขาแผงม้าครับ สำหรับเส้นทางเมื่อสักครู่ครับ เราก็แอบคุยกันว่าเอออย่าให้ฝนมันตกเลยครับ เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยโหงานหยาบเลยครับ แล้วก็กลัวว่าฝนมันจะตกแรงแต่สุดท้ายแล้วก็มีแค่ฝนตกปล่อยๆครับ เราก็กลัวว่าถ้าฝนตกหนักนี่เราจะขึ้นกันค่อนข้างลำบาก แล้วก็เราคงได้นอนกินข้าวลิงกัน แล้วก็พักกันเส้นทางเมื่อสักครู่นี้แน่ๆครับ ครับเราก็ขึ้นมายังจุดชมวิวเขาแผงม้าครับ แต่เสียดายครับลานกางเต็นท์เต็มครับ ก็มีพี่ๆเขามากางเต็นท์กันเต็มทำให้เราจะต้อง move จากการที่เราจะมาพักกันที่นี่ครับ เราก็เลยต้องหาสถานที่แคมปิ้งสถานที่ใหม่ครับ แล้วก็ไปเจอแคมป์หนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่ทำให้เรามาจอดแคมป์ร่วมกันได้เพราะว่าสถานที่ค่อนข้างแคบครับ สุดท้ายแล้วเราก็ได้เป็นบ้านพักของเพื่อนพี่เขานะครับก็คือเพื่อนพี่โยเขานั่นเองนะฮะก็ขอบคุณมากๆสำหรับสถานที่พักผ่อนแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับพี่ที่เป็นธุระในการที่ทำให้พวกเรามาแคมป์กันในครั้งนี้ ได้ที่พักแคมป์กันในวันนี้ครับ เพราะว่ายากมากๆครับสำหรับร้านแคมป์ที่จะสามารถรองรับพวกเราได้สิบกว่าคนเออไม่ใช่สิบกว่าคนสิเอ่อสิบกว่าคันครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วผมแอบบอกนิดนึงครับตรงเนี้ยก็สวยไม่แพ้กับลานกางเต็นท์อื่นๆนะฮะก็จะเป็นบ้านพักส่วนตัวนะครับแต่สิ่งที่ตื่นเต้นอย่างหนึ่งก็คือว่าตรงเนี้ยครับเป็นที่ที่กระทิงลงมาเดินหาอาหารกินค่อนข้างบ่อยครับก็ได้รับคำเตือนว่าการที่เราจะออกมาเข้าห้องน้ำหรือเดินไปไหนต่างๆก็ระมัดระวังเรื่องของกระทิงกันด้วยครับอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรอบของบ้านพักของเพื่อนพี่เขานะครับก็ขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับเมนูวันนี้เราก็ทอดหมูแดดเดียวทอดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะผัดกะหล่ำน้ำปลานะครับแล้วก็ปลาสลิดทอดครับวันนี้เราแวะที่ตลาดวังน้ำเขียวครับเราก็เลยไม่ได้ต้องเตรียมวัตถุดิบอะไรมากครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ข้างหน้าเรานะครับฝนตกพรำๆครับแคมปิ้งหน้าฝนครับเจอฝนสามวันติดเลยครับ นี่ครับผัดกะหล่ำเมนูคุณอุ้มครับ เราขออนุญาตรังสรรค์เองครับเมนูนี้ นี
ไม่รู้จะกินได้ไหม
่
<laughs>
บอกว่าเสียดายของครับเพราะว่าซื้อมาแล้วมันไม่ได้ใช้งานก็เลยวันนี้วันสุดท้ายก็เลยเอามาผัดให้หมดครับ ก็ถ้ากินกับข้าวไม่หมดก็เป็นกับแกล้มไปครับ มีปลาสลิดครับแล้วก็หมูแดด เรามากินข้าวด้วยกันนะครับ นี่เมนูอาหารของเราวันนี้นะครับ มากินข้าวกันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องแยกย้ายกันแล้วครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมคิดถึงอยู่เสมอๆก็คือบทสนทนากันเมื่อคืนครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้แชร์ได้พูดคุยกันในสิ่งที่เรารักในสิ่งสิ่งเดียวกันชอบทำในกิจกรรมกิจกรรมเดียวกันรักแล้วก็ชอบในการแคมปิ้งแล้วก็ขับรถตู้ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเหมือนๆกันครับมันเหมือนคนที่ล่อรักแล้วก็ชอบในสิ่งสิ่งเดียวกันแล้วก็ได้มาพูดคุยกันครับเมื่อคืนนี้ก็เป็นบทสนทนาที่สนุกมากๆครับแล้วก็ประทับใจ แล้วก็ทำให้ผมได้รู้สึกว่าการมาท่องเที่ยวแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกว่ามีความสุขมากๆครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณพี่ๆเขามากๆครับ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเอ่อมีโอกาสก็อยากให้เพื่อนๆได้ออกมาท่องเที่ยว ได้ออกมาแคมปิ้งได้ออกมาพักผ่อน เพื่อที่จะเติมพลังในการที่จะสู้กับงานในวันต่อๆไปครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่กดติดตามกด Subscribe ให้กับลุงประคองนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับลุงประคองด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กดติดตามแล้วผมก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ